10 สิ่งสำคัญที่พ่อแม่ต้องรู้ การดูแลลูกน้อยใน 7 วันแรกหลังคลอด 1. การสังเกตการหายใจของลูก 2. การให้นมแม่อย่างถูกวิธี 3. การอุ้มและจับเรอทารก 4. การดูแลสะดือทารก 5. การอาบน้ำทารกอย่างปลอดภัย 6. การรักษาอุณหภูมิร่างกายลูกน้อย 7. การนอนของลูก 8. การสังเกตสีผิวและตัวเหลือง 9. การเปลี่ยนผ้าอ้อมและดูแลผิว 10. สังเกตอาการผิดปกติอื่น ๆ เช่น ตาแฉะ แหวะนม ท้องอืด
ซึ่งอาการผิดปกติบางข้อ แม่ได้ลงในคลิปแนะนำเกี่ยวกับสัญญาณอันตราย ที่ต้องนำทารกไปโรงพยาบาลด่วนทันทีแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ขอบคุณทุกๆ คนที่รับชม ฝากกดติดตาม กดแชร์ ช่องเจ้าตัวน้อยของแม่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสาระความรู้เกี่ยวกับลูกน้อยของแม่นะคะ สวัสดีค่ะ